สาวเกษตร สาวเกษตร ปรินทร์เจริญชัยชนะสิน
มาละค่ะ เป็นผลไม้นะคะ ลูกค้าใจดีส่งมาให้สาวเกษตรเนาะ นี่ค่ะ นี่ฝากชิมค่ะดรปรินทร์นะคะ ส่วนอันนี้ก็ มีคนสั่งซื้อเยอะแยะมากมายนะคะ นี่ อินทผลัมนะคะปลอดสารพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นี่ค่ะขั้วเหนียวเขียวนานต้านทานโรค บอกเลยค่ะว่าโดนตรงไหนใหญ่ตรงนั้น ดูตรงนี้น้องก็มีมาดู มานี่นะคะ ผลลัพธ์ที่ประทับใจค่ะ นี่ส่งถึงมือปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ สวนของคุณครูประนอม ขอบพระคุณมากๆค่ะ อยากจะฝากไว้นะคะ น้องว่ามีทำอาชีพอะไรคะ
หอเกษตรค่ะ
อ๋ออาชีพสาวเกษตร สโลแกนอาชีพสาวเกษตรว่ายังไงคะ ศูนย์เจ็ดสอง รอดตาย
รอดตาย หายป่วย
รวย
รวยอัศจรรย์ฉันทำอาชีพสาวเกษตรรวย รวย รวย เย
อ่าเย่ค่ะ
้
ก็ฝากไว้นะคะ คิดจะปลูกต้นไม้ คิดถึงสาวเกษตรนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ
สาวเกษตร สาวเกษตร ปรินทร์เจริญชัยชนะสิน